ชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธ มิใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่ชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆ เพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี ผู้ฟังชาดกควรฟังด้วยความพิจารณา และในที่สุดก็จะสามารถนำหลักธรรมที่ได้ไปใช้เป็นคุณประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่น ชาดกห้าร้อยชาติ ครั้งอดีตกาลณพระเชตวันมหาวิหารอันสำคัญยิ่งในพระพุทธศาสนา ได้เกิดเรื่องราวมิงามของภิกษุผู้ว่ายากอยู่ท่านหนึ่ง ไม่ว่าใครจะว่ากล่าวตักเตือนอย่างไรก็ตาม ท่านก็มิเคยฟัง สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงมีพระกรุณาธิคุณให้ภิกษุรูปหนึ่งเข้าเฝ้าเพื่อปลดโทษให้
ท่าน ท่าน องค์พระบรมศาสดาให้มานิมนต์ท่านไปเข้าเฝ้านะ
จะโปรดอะไรเราอีกล่ะ เออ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 เดี๋ยวไป
ฮึ อวดดีอย่างนี้ ก็คงมีแต่องค์พระบรมศาสดาเท่านั้นแหละที่จะตักเตือนได้
ใช่ใช่ ข้าก็ว่าอย่างนั้นแหละ คราวนี้คงหายดื้อสักที
อะไรอะไรบ่นอะไรของท่านอยู่สองคนข้าได้ยินนะ
มาแล้วหรือภิกษุ เธอผู้ว่ายากสอนยาก ใครเตือนก็ไม่เคยเชื่อฟัง แม้ในชาติปางก่อนก็เป็นเช่นนี้
เรานี่ช่างเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายโดยแท้
ยัง ยังไม่สำนึกอีก มันน่าตำหนิจริงๆ
ใช่ใช่ ยังไม่สำนึกอีก น่าตำหนิจริงๆ
เมื่อไหร่ท่านจะเลิกพูดตามเราสักทีเนี่ย
ใช่ใช่ ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน
ในวาระนั้น พระพุทธองค์ก็ทรงระลึกชาติและตรัสเล่าเรื่องราวของเวฬุกะชาดกให้พระภิกษุทั้งหมดฟัง เพื่อให้ภิกษุผู้ว่ายากได้เห็นโทษของการดื้อรั้น จะได้เปลี่ยนแปลงนิสัยเสียที
ด้วยความดื้อดึงสอนยากของท่านทำให้ท่านถูกงูกัดถึงแก่ความตาย หากท่านไม่ละทิ้งนิสัยนี้ ชาตินี้ท่านก็คงต้องพบจุดจบไม่ต่างอะไรกับชาติที่แล้ว ท่านจงฟังเถอะ เราจะเล่าเรื่องเมื่ออดีตชาติของท่านให้ฟัง เพื่อท่านจะได้บรรลุเห็นทางธรรมเสียที
เวลุกะชาดก ในแคว้นกาสีมีครอบครัวเศรษฐีผู้หนึ่ง ผู้เป็นหัวหน้าครอบครัวเกิดล้มป่วยลงยากที่จะรักษา สมาชิกในครอบครัวต่างอยู่ในความเศร้าโศกเสียใจ
โธ่นายท่าน
<laughs> ท่านพ่อ ท่านอย่าจากข้าไปนะ <laughs> ท่านต้องไม่เป็นอะไรนะ <laughs> ท่านพ่อ <laughs>
เมื่อผู้เป็นพ่อได้เสียชีวิตลง บุตรชายเศรษฐีก็ได้จัดพิธีศพให้บิดาตามประเพณี
แม้บิดาของเราจะมีทรัพย์สมบัติมากเพียงใด แต่สุดท้ายก็มิสามารถนำติดตัวไปได้แม้แต่ชิ้นเดียว แล้วเราจะเก็บรักษาทรัพย์เหล่านี้ไว้เพื่อสิ่งใด
ท่านพ่อ <laughs> ในที่สุดท่านก็จากข้าไป <laughs>
บัณฑิตบุตรเศรษฐีได้นำทรัพย์สมบัติทั้งหมดออกมาแจกเป็นทานให้กับผู้ยากไร้ เหลือไว้เฉพาะอาภรณ์ติดตัวกับเครื่องบริขารเพื่อไว้บำเพ็ญเพียรเท่านั้น
ท่านบัณฑิตช่างมีน้ำใจแท้ๆ
ขอให้เจริญเจริญเถอะพ่อหนุ่ม
หลังจากนำทรัพย์สมบัติแจกจ่ายหมดแล้ว บุตรเศรษฐีก็นำบริวารมุ่งสู่ป่าใหญ่ แดนหิมพานต์เพื่อประพฤติพรหมจรรย์
โอ้ย ปวดหลังจัง เราจะเดินไปไหนกันเนี่ย
ท่านอย่าบ่นนักเลยนะ ท่านน่าจะดีใจนะ ท่านจะได้ละความวุ่นวายเสียที
จริงสินะ ตลอดชีวิตที่ผ่านมาพวกเราหมกมุ่นอยู่แต่กับโลกี เออ แต่ว่าโลกีนี่คืออะไรเหรอ
ทิ้งไว้ในป่าดีไหมเนี่ย
บัณฑิตหนุ่มได้ถือเพศเป็นฤาษีเพียรภาวนาจนบรรลุธรรมอภิญญาจนมีผู้เลื่อมใสถือบวชติดตามเป็นศิษย์มากมาย
ข้าพเจ้าขอถวายตัวเป็นศิษย์ท่านด้วยเถอะโปรดชี้แนะให้ข้าพเจ้าบรรลุธรรมด้วยเถิด
ข้าพเจ้าเองอ่ะก็เอาด้วยคน เพราะข้าพเจ้าก็อยากบรรลุธรรมบ้างเหมือนกัน
อย่ามาเลียนแบบข้าได้ไหมข้าพูดก่อนนะ
บรรดาศิษย์ทั้งหลายได้ช่วยกันสร้างอาสมเพื่อปฏิบัติธรรมกรรมฐานอยู่ในป่าหิมพานต์อย่างสงบ
โอ้ช่างสงบเงียบจริงๆขอนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมสักหน่อยเถอะ
ข้าก็เอาด้วยคน ข้าอยากนั่งสมาธิด้วย
เมื่อไหร่จะเลิกเลียนแบบข้าสักทีเนี่ยฮ่าเบื่อจริงๆเลย
อยู่มาวันหนึ่ง ศิษย์ฤาษีวัยหนุ่มได้พบลูกงูพิษที่เลื้อยเข้ามาในบริเวณอาสม ก็เกิดความรักเอ็นดูมันขึ้นมา
ลูกงูช่างน่ารักเหลือเกิน ดูสิเลื้อยบิดไปบิดมาน่าเอ็นดู อุ๊ย ชูคอได้ด้วย ฉลาดจริงๆเลย เก็บไปเลี้ยงไว้ดีกว่า ไปอยู่ด้วยกันนะเจ้างูน้อย ข้าจะเลี้ยงเจ้าอย่างดีเลย
อย่าเชียวนะ งูพิษเลี้ยงไม่เชื่องหรอก อันตรายนะ เจ้าอย่าไปยุ่งกับมันเลย ปล่อยมันไปเถอะ
อ้าว นี่บ้านเจ้าเข้าไปอยู่ในกระบอกไม้ไผ่นี่นะ เอ๊ะ ข้าตั้งชื่อให้เจ้าด้วยดีกว่า ชื่ออะไรดี เจ้าอยู่ในไม้ไผ่ ไม้ไผ่ก็เวลุกะ เอาเป็นชื่อเวลุกะก่อนแล้วกันนะ เลื้อยเข้าไปดีๆนะ อย่างนั้น อย่างนั้น อุ๊ย น่าเอ็นดู
ข้าว่าปล่อยมันไปเถอะอย่าเลี้ยงไว้เลยระวังเถอะเลี้ยงงูพิษไว้สักวันอ่ะมันจะทำร้ายเจ้า
ใช่ใช่ข้าก็ว่าอย่างนั้นแหละ เจ้าอย่าเลี้ยงไว้เลยนะ
เลียนแบบคำพูดข้าอีกแล้วเมื่อไหร่อ่ะเจ้าจะนึกบทเองได้สักทีเนี่ยเออ
ท่านดูเจ้าเวลุกะของเราสิ น่ารัก น่ารัก ยิ่งโตก็ยิ่งหล่อเหมือนข้าใช่ไหม
อีน่ากลัวจะตายไม่เห็นจะน่ารักเลยเนาะท่านว่าไหม อ้าวที่ตอนจะให้พูดตามเราไม่อยู่เฮ้อเสียลมจริงๆ
เจ้าหนุ่ม ขึ้นชื่อว่างูพิษย่อมไว้ใจไม่ได้ ปล่อยมันไปเสียเถอะ เจ้าเชื่ออาจารย์เถอะนะ
โธ่อาจารย์ มันเชื่องจะตาย ข้าเลี้ยงมันอย่างดี มันก็ต้องรักข้าสิ ไม่เป็นไรหรอก อาจารย์อย่าคิดมากเลย
เฮ้อ เจ้านี่ช่างว่านอนสอนยากซะจริงๆ อนิจจา ไว้ใจงูพิษเช่นนี้ ก็ระวังให้ดีเถอะเจ้า
โหยอาจารย์ งูพิษที่ไหนกันเล่า ข้าเอามาเลี้ยงตั้งแต่เด็ก พิษมันหายไปหมดแล้ว อาจารย์ดูสิ มันรักข้าจะตาย
แล้วศิษย์ผู้ดื้อรั้นก็มิฟังคำตักเตือนจากใคร ยังเลี้ยงดูเวลุกะต่อไป จนวันเวลาผ่านไป เมื่อฤดูแล้งเวียนมาถึง
เอานี่อาหารของเจ้ากินให้อิ่มนะข้าจะต้องเข้าป่าไปหาอาหารมาเก็บไว้ เฮ้อไปตั้งสามวันแน่ข้าคงคิดถึงเจ้าแน่เลยระหว่างที่ข้าไม่อยู่เจ้าอย่าดื้อนะแล้วข้าจะหาของอร่อยๆมาฝากเจ้านะ
อ้าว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 ล่ำลากันอยู่นั่นแหละสายมากแล้วตามมาเร็วๆเข้า
ท่านจะเอ็ดมันทำไมบอกมันดีๆก็ได้
อย่าพูดอะไรที่ไม่เหมือนข้าได้ไหมขัดใจจริงๆเลย
อ้าวจะเอายังไงกันแน่เนี่ยพอคิดบทได้เองก็จะให้พูดตาม
เวลุกะข้าไปแล้วนะอยู่ดีๆนะจ๊ะงูน้อยของข้า
ศิษย์หนุ่มตามขบวนศิษย์คนอื่นๆไปหาผลไม้ในป่าด้วยความจำใจ ในใจก็เฝ้าคิดถึงลูกงูเวลุกะอยู่ตลอดเวลา ช่วงเวลาสามวันที่เขาไม่อยู่ เวลุกะของเขาจะกินอยู่อย่างไร ยิ่งเดินทางไปได้ไกลเท่าไหร่ ความกังวลของเขาก็เพิ่มมากขึ้นเท่านั้น สามวันผ่านไป พวกฤาษีและศิษย์หาของป่าได้มากพอจึงพากันกลับ
เย่กลับอาสมกันสักทีป่าเนี่ยเวลุกะคงรอข้าจะแย่แล้ว
อย่ามัวแต่ดีใจสิมาช่วยพวกข้าเก็บของด้วย
ใช่อย่ามัวแต่ดีใจสิมาช่วยเก็บของ
ดีมากพูดตามข้าอย่างนี้แหละเออดีดี
สองคนนี้มันจะไม่พูดกับคนอื่นเลยหรือไงเนี่ย เล่นลับมุกกันอยู่สองคน ดูสิข้าไม่เด่นเลย
เวลุกะลูกรักข้าจะไปหาเจ้าแล้วนะ <laughs> พวกท่านตามข้ามาเร็วๆสิ
ข้าไม่ได้นมไฟแรงเหมือนเจ้านี่โอ้ยเมื่อยจังเลยพักก่อนนี้ไม่ทัน
ท่านอย่าถามข้าสิข้ามีหน้าที่ตามท่านอย่างเดียว
นั่นพูดกันสองคนอีกแล้ว
นี่น้องเขียดนี่น้องกบโอ๊ะโอ๊ะเจ้ากิ้งก่าอีกไปเป็นอาหารของเวลุกะข้าซะดีๆอ้วนๆอย่างเนี้ยลูกข้าชอบ
ข้าว่าอย่าเก็บไปเลยป่านนี้เวลุกะของเจ้าคงหนีหายไปแล้วแหละ
ใช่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 คงคงหนีหายไปแล้วล่ะ
พวกท่านอย่ามาพูดให้ข้าใจเสียได้ไหมลูกข้าต้องอยู่รอข้ากลับมาแน่ๆ เวลุกะจ๋าข้ามาแล้วจ้าออกมาดูสิข้ามีอาหารมาฝากเจ้าเยอะแยะเลยออกมาเร็วไหนไหนไหนไม่เจอกันตั้งสามวันคิดถึงจังเลยขอดูหน้าหน่อย
ธรรมชาติของงูพิษคือเลี้ยงไม่เชื่อง ยิ่งหิวยิ่งดุร้าย เวลุกะถูกขังอยู่ในกระบอกไม้ไผ่สามวันสามคืน ทั้งหิวทั้งโกรธ ไม่เหลือร่องรอยของงูเชื่องแสนน่ารักน่าเอ็นดูเลยสักนิด เมื่อไม้ไผ่ถูกเปิดออก มันก็พุ่งตัวออกมาอย่างรวดเร็ว ฉกเข้าที่ดวงตาของศิษย์หนุ่มผู้เป็นคนเลี้ยงมันมาอย่างโหดเหี้ยม
โอ้ย เวลุกะลูกรัก เจ้ากัดพ่อทำไม โอ้ย ข้าอุตส่าห์เอาเจ้ามาเลี้ยง หาอาหารให้เจ้ากินนะ ปล่อยปล่อย ปล่อยข้า โอ้ยโอ้ย
ด้วยความหิว เวลุกะพุ่งตัวออกมาทำร้ายศิษย์หนุ่มที่เลี้ยงมันมาตั้งแต่เด็กด้วยความโกรธ อนิจจา นี่แหละงูพิษย่อมไว้ใจไม่ได้
ใครก็ได้ช่วยข้าด้วย โอ้ย โอ้ย
จากงูน้อยแสนน่ารักกลายเป็นงูพิษที่ดุร้าย เวรุกะฉกฝังเขี้ยวลงที่ดวงตาของผู้มีพระคุณ ปล่อยน้ำพิษจนศิษย์หนุ่มฤาษีสถานไปทั่วร่าง ล้มลงขาดใจตายอยู่ตรงนั้นทันที งูพิษก็คืองูพิษ อย่างไรเสียมันก็คงไม่ลืมสัญชาตญาณไปได้ นี่แหละโทษของการดื้อรั้นที่ว่ายากสอนยากไม่เชื่อฟังคำตักเตือนจากใคร สุดท้ายก็ต้องพบจุดจบอย่างน่าอนาถ หากศิษย์หนุ่มผู้นี้เชื่อฟังคำของอาจารย์และเหล่าฤาษีคนอื่นสักนิด เขาก็คงไม่ต้องมาจบชีวิตด้วยอายุเพียงเท่านี้ โยอัฏฐกามัสสะ หิตานุกัมปิโน โอวัชมาโน นะกโรติ สาสนังเอวัง โสนิหโต เสติ เวลุกะสยถาปิตา พุทธกาลวาระนั้นศิษย์ผู้ดื้อรั้นเกิดมาเป็นภิกษุที่ว่ายากสอนยากฤาษีบริวารเกิดมาเป็นพุทธบริษัททั้งหลายพระอาจารย์เสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า